สวัสดีค่ะ แหว๋วณิชาค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้แหววจะพาทำกล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้งแบบว่าปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ที่บ้านมีกล้วยแบบใกล้จะสุกแล้วกินไม่ทันนะคะ ถ้าสุกแล้วจะกินไม่ทัน อันนี้คือใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวแหววจะพา มาทำกล้วยปิ้งกันนะคะ เราจะใช้กล้วย4ลูกนะคะ กล้วยลูกโตโต ลูกโตมากเลย ซื้อจากตลาดมาเมื่อวานนะคะ หวีละ45บาท ต่อไปเราก็จะมาปอกเปลือกกล้วยนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าครึ่งทั้ง4ลูกเลยนะคะ กล้วยลูกโตมากเลย ถ้ากินแต่กล้วยน้ำว้าทุกวันก็จะน่าเบื่อนะคะ เราก็เอามาดัดแปลงทำเป็นกล้วยปิ้ง ได้ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งให้ครบทั้ง4ลูกเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาเข้าเตาทอดไร้น้ำมันนะคะ วางเรียงลงไปเลย นำเข้าเตาทอดนะคะ อันนี้แบบจะตั้งไฟ ประมาณ 200 นะคะ 200 องศา แล้วก็จะตั้งเวลาประมาณ 9 นาทีนะคะ ประมาณ 9 นาทีแล้วนะคะ เปิดออกดูสวยไหมคะ น่ากินมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าเตาทอดอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ว้าว เป็นไงคะ น่ากินไหม เหมือนกล้วยปิ้งเราเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเรียงใส่จานนะคะ อุ๊ย น่ากินมาก หอมนะคะ มีความหอม หอมมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ กรอบนอกนะคะ นุ่มใน เปลือกข้างนอกจะแห้งๆนะคะ กลิ่นหอม แต่ข้างในจะนุ่มมากเลยนะคะ ลองทำเป็นอาหารว่างหรือทำทานกับกาแฟตอนเช้าก็ดีนะคะ หยุดช่วงโควิด-19 เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหว๋วณิชานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย